โยสวัสดีครับ ชาวเกมนารูโตะทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยเดวิลคังโคกวันนี้ก็มาอยู่กับเกม NARUTO SHIPPUDEN Ultimate Ninja Storm 4 นั่นเองวันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่เลย พวกแสงอุตสาก็จะมาเล่นตัวนี้เลยครับคิซาเมะนั่นเองนี่ ก็นี่เลยเป็นตระกูลหมู่บ้านของไอ้อะไรนะ หมู่บ้านอะไรนะที่ไอซาบุสะอยู่ผมลืมชื่อละ นี่เลยก็นี่เลยคิซาเมะ ก็มี costume แค่2 costume นั่นเองก็นี่เลย จะมาเล่นเริ่มแรกก็จะใช้ คาถาน้ำกระสุน ฉลามนั่นเองคาถาน้ำกระสุนฉลามอันแรกนะ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นห้าไม่ตายก็จะเป็นคาถาน้ำกระสุน ฉลามยักษ์นี่ คู่ต่อสู้ก่อนจะไปเดี๋ยวขอปรับระดับ นี่ก็พอดีอันนี้ก็ถาวรนะเวลา นะเลือดคู่ต่อสู้หมดเมื่อไหร่ก็จบเกมนั่นเอง เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยผมก็เพิ่งมาเล่นอะไอเนื้อเรื่องนี้ผมไม่เล่นละคือผมเล่นจบละคือผม ไม่อ่านละคือผมเล่นจบแล้ว เนื้อเรื่องนี้สนุกมากเลยนะครับ สู้กับใครดีแสงอุตสาหกับแสงอุตสาเลย อิตาจิไม่ได้อิตาจิ ulti มันต้องอยู่ในระยะใกล้แต่ไอ คิซาเมะเนี่ย ulti มันอยู่ไกลนะ มันไม่ได้มันต้องเล่นไอตัวที่มันอยู่ในระยะไกล โอ้โหไอตัวนี้แม่งโหดนะเนี่ยไอตัวนี้นะ คาคุสึ costume มีแค่ของมีกี่ costume วะ3 costume นะ skin มีประมาณนะ3เริ่มแรกก็จะเป็นตัวนี้ ลองมาก็เป็นตอนนี้ นะครับอันนี้ตอนอะไรนะก่อตั้งแสงอุตสา อันนี้ตอน สัมภเวสีคืนชีพเอ๊ะมันน่าจะมีชุดแสงอุตสาด้วยทำไมมึงไม่ใส่วะทำไมเกมเขาไม่ทำอะวะ เอาตัวอันไหนดีวะ นี่แหละเอาตัวนี้เลยร่างนี้เลยเท่ดีเท่ดี นะฮะ สู้กันตรงไหนดีวะ นี่เปล่าวะเนี่ยสุสานบนภูเขา ด่านไหนนะที่ไอ้ ลูกศิษย์ของอาซึมะมันไปแก้แค้นไอ้เจ้าเนี่ย คาคุสึน่าจะเป็นด่านนี้มั้ง ป่ายืนต้นตายต้นไม้ <laughs> ต้นตายอ่านผิดก็ขอไปอ่านไม่ทันด้วยนะ มาจังหวะนี้มา เด้อโอ้ผมโดน ulti เลยไม่ทันอะไรก็โดน ulti ละ โอ้รายการนะเนี่ยแม่งโคตรโกงเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ ให้กูได้เปิด ulti บ้างเหรอ นี่เก่ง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  เอาคืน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  เป็นไงเป็นไง คันนี้มึงไม่รอดแน่จังหวะนี้มา มาลุยเลยโฮคิซาเมะ มาจังหวะนี้มาอันติโดนตูมจังหวะนี้ครับ คาถาน้ำกระสุนสลามยักษ์ <laughs> ถ้ามาตอนมันระเบิดถ้าตอนมันระเบิดพลังนี่มันน่าจะเป็นอะไรฉลามอะไรนะไม่ อะไรนะพลังสถิตฉลามอ่ะ แต่มันมีห่างปะวะเหมือนจะ แม่งไม่โดนว่ะเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้กูตาย มาจังหวะนี้มาฟันปั๊บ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  อันนี้ไปเดินอันนี้ไปแดกปะไม่โดนว่ะ หลบเก่งชัดซาดเลยฮะ มาจังหวะนี้มา เจอฉลามมังกรวาลีจังหวะนี้อันติมา ปื้มเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยเจ้าคิซาเมะนี่โฮคิคิซาเมะอะไรเนี่ย อันติมันถือว่าได้เปรียบด้วยเฮ้ยอยู่ในระยะไกลน่ะ แค่อัญเชิญฉลามน้ำมา3ตัวพุ่งไปหาคู่ต่อสู้อ่ะคนดูถามว่าโกงไหมก็ไอพวกที่ใช้ skill ulti ในระยะไกลผมว่ามันก็โกงอยู่แล้วนะ มา ulti โดนป่ะวะ โอ้โห มันหลบได้วะเฮ้ยเยดโดหลบได้หลบเก่งหลบเก่งจังหวะนี้มา ให้มันได้งี้ชี โดนที่โอ้โหโอ้โหชุดกู พังหมดเลย โอ้โหโดนไอ้เชี่ย โอ้ ทั้งอะไรทั้งไฟทั้ง ไฟฟ้าใช่ป่าวะ มาระเบิดพลังสักที ว้าวจังหวะนี้มาล้างสถิตฉลามฮะ ฉลามเป็นไงเป็นไงเอาฉลามไปแดกอีกทีโอ้โหฉลามยักษ์ โอ้โหมันจริงเว้ย ไป มาจังหวะนี้มา หลบเก่งเฮี้ยเลย อะไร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 จังหวะนี้แล้วกลายเป็นมนุษย์เอเลี่ยนแล้วเนี่ย โอ้โหแพ้ในแมตช์นี้ก็น่าจะไม่ได้ระดับเอสโรล่า นะ ให้มันได้อย่างนี้สิเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย มาอันติโดนไม่โดนก็รู้กันไปเลยมาโอ้มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะแต่มันก็มีความไกลอยู่ โอ้โหไอ้เชี่ยให้เป็นอย่างนี้กูเละ เอ้หลบเก่งชิบหายเลย มาโดนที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  โดนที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 จังหวะนี้มา เจอน้ำขึ้นซัดไปจบเลยเป็นไง ผมชอบดีนะการพูดของมันมันชอบพูดคำว่าครับอะไรประมาณเนี้ย อิทจิครับอะไรประมาณเนี้ย เราจะไปเอาสัตว์ถังเลยไหมครับ <laughs> โอเคตัวนี้เล่นไปละเดี๋ยวก็เล่นตัวนี้ละนะคลิปนี้เล่นคิซาเมะ โฮคิซาเมะ โฮคิงาคิซาเมะใช่ป่าวะ ถ้าชื่อเต็มก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เก่งอยู่นะเนี่ย โฮชิงาคิคิซาเมะนั่นเองนี่แล้วก็นี่แหละนะต่อไปก็จะเป็นคาถาน้ำกระสุนมังกรวารีน่าจะ <coughs> เหมือนพวกคาคาชิหรือว่าพวกที่ใช้คาถาน้ำทั่วไปนั่นแหละ เหมือนซาบุสะใช้นะมังกรวารีอะ แล้วก็คาถาน้ำขึ้น วารีระเบิด จู่โจมอันนี้ก็จะเป็นท่าไม่ตายนะท่าไม่ตายมันมีสองอย่างว่ะเราก็เล่นท่าไม่ตายของมันไปแล้วอันหนึ่งละ อันไหนดีวะสู้กับตัวไหนดีวะ ไอตัวนี้เหรอไอตัวนี้ เอเดียลาเหรอมาตัวนี้ก็ตัวนี้เอาดีเปล่าวะอันนี้มันก็อยู่ในระยะไกลนะแค่ใช้หุ่นเชิด <laughs> อันนี้มันมีข้อเสียอยู่ ซาโซริเนี่ยเราแค่ไปตีตัวหลักก็พอ นะเอาดีเปล่าวะ มาเลย เมื่อกี้ด่านอะไรเมื่อกี้ด่านป่ายืนต้นตายโอเคป่ายืนต้นตาย สู้ไหนดีด่านนี้ยัง <coughs> คฤหาสน์โคโนฮะโอเคนะเอานี้แหละนี่เลยที่ประจำการของ โฮคาเกะนี่มา <coughs> สู้กันบนดาดฟ้าใช่ปะนี่จริงไม่ใช่ว่ะ อ๋อเป็นมังกรวารีป่ะเฮ้ยมาจังหวะนี้มาอะไร มาจังหวะนี้ ไอ้แจ๊ดกูโดนเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหกูจะหลบแล้วเนี่ย มาจังหวะนี้มาฟันอันนี้ เดี๋ยว อ๋อมันปาดาวกระจายได้อยู่ อันติกูเอ้ยจะกากกูเต็มแล้วไอ้เชี่ย มาจังหวะนี้แค่เน้น ไอ้เชี่ยผมโดนเลยอ่ะเอ้ยดิแค่เน้นเล่นตัวหลักโดนโจมตีตัวหลักก็พอ โอ้โหทำไมมันเก่งจังวะเฮ้ย ไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนที่คิดไม่เหมือนคิดนะฮะ อย่าเลยอย่าเลยดัสเซจังหวะนี้แล้ว โอ้โหมังกรวาลีไม่ค่อยเท่าไหร่วะเฮ้ยรู้สึก เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะ <coughs> ไปเอาฉลามไปแดกเลย สกัดก่อน ไปเร็ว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  โดนเปล่าโดนอยู่โดนอยู่ โอ้โหแม่งอย่างนี้ซวยเลยโอ้โห ให้ตายเหอะ ตีหุ่นเชิดแม่งไม่ได้ผลอะไรสักอย่างเลย โอ้โห เล่นยากนะสู้กับมันยากอยู่อย่าทำว่าง่ายเกินนะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหอย่างนี้ก็แย่สิวะ หนีก่อนหนีก่อนหนีโอ้โหผมจะหนีแล้วเนี่ยแม่งอนาล็อกเป็นอะไรวะเนี่ย แม่งเอาเลยเอาเลยมาจังหวะนี้แล้วแล้ว เดี๋ยวแล้ว ชัดจักกาก่อนชัดจักกาก่อนอันตีก็ไม่ได้ใช้เลยสู้กับเจ้าคิซาเมะเนี่ยอะไร ซาโซริซาโซริ เอาอะไรวะเนี่ยกูจะหนีมานะกูจะพุ่งมาหามันแม่งใส่อันเจ๊ดากระจายเฉยเลย ระเบิดพลังก็ยังไม่ได้เลย อันติโดนที โดนสักทีนะ ยากอยู่ยากอยู่ แค่เกะกะหุ่นเชิดของมัน นอกนั้นก็เฉยเมยเลย เอามังกรวาลีไปแดกปะ แม่งยังไม่โดนอีก เป็นไงเป็นไง อ่ะอีกนัดหนึ่งปะ อ๋อไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะ จะกะมันหมดละอะไรตัวหลบมันหมดละโดนแน่นอนอ๋อไม่โดนว่ะอ๋ออันตีตัวนี้มันต้องใช้อยู่ในระยะใกล้นี่ว่ะกูก็ว่าแล้วทำไมไม่มีฉลามออกมาเลยเชี่ย เป็นไงเป็นไงอันตีกูยังไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า skill มันเป็นอะไรวะ อันแรกก็เห็นแล้วเนาะปล่อยขึ้นฉลามยักษ์อันนี้ก็ โดนที โอ้โหอย่างนี้มันก็ได้เปรียบดิวะเฮ้ย เดี๋ยวนะ มาโดนที่ โอ้โหโดนเลยรอบนี้ จริงๆนะถ้าจะเล่นนะเอาขึ้นฉลามยักษ์ไปจบละ โดนดีแค่โดนไหมโดนไหมโดนไหมโอ้โหกลับว่าจะใช้อันติแม่ ไปเร็วเร็วเร็ว แม่งไม่โดนเลยให้มันได้อย่างงี้สิให้มันได้อย่างงี้สิ อย่าเลยอย่าเลยดัสเซ จะชนะป่ะเนี่ยคือจะได้เห็นผล ulti การใช้ไหมเนี่ยอะ เกะกะชิบหายเลยนะไอตัว หุ่นยนต์กระป๋องเนี่ยนะ ให้มีโอกาสได้ใช้เถอะพี่นะซาโซริ เดี๋ยว มา โดนที ไม่โดนว่ะ เก่งอะยอมรับว่ามึงเก่งนะ มันคล้ายๆรุ่นที่2นะไอ้ที่มันเป็นยันระเบิดอะมันต้องเล่นอยู่ในระยะใกล้ว่ะ คราวนี้โดนเต็มๆดูดิเป็นยังไงวะอ๋อเป็นคลื่นฉลามอย่างนี้ แล้วก็ฟันอย่างนี้ ถามว่าอลังการไหมมันก็ได้อยู่ ไป อันตีมึงไม่โดนละคราวนี้ โดนป่ะเนี่ยโอ้โหไม่โดนก็จริงแล้วถ้าชาร์จรอบนี้น่าจะโดนนะเนี่ย เกะกะชิบหายเลยนะไอหุ่นเชิดอะ อย่างเกรียนอะนะครับ เฮ้ยอย่าพึ่ง แพ้ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้ โอ้ยเนาะ ผมว่าเป็นตัวอะไรที่ยุ่งยากจริงๆ ไม่ได้การแล้วสงสัยคงจะไม่ได้ระเบิดพลังละ ให้มันได้ยีซี่ จะชนะแล้วเนี่ยสู้แบบแม่งไม่ค่อย work เท่าไหร่วะเล่นตัวนี้ ใช้พลังอันนี้แม่งไม่ค่อย work เท่าไหร่วะ ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work นะ หลับซีโอ้โหก็คงไม่แปลกอะแม่ง ulti แม่งไม่คุ้มเลย <laughs> เล่นตัวนี้ คุ้มก็ตรงที่ยิงขึ้นฉลามยักษ์ไป แล้วก็ปล่อยพวกฉลามอะ อันนั้นเจ๋งกว่าเยอะ ส่วนใหญ่แล้วพวกในระยะไกลไม่ค่อยเล่นหรอก ulti ในระยะไกลนาโตะนี่แม่งมึงเป็นพระเอกแท้ๆ skill แม่งน้อยกว่าซาสึเกะอีกนะถ้าไม่ตายอะ เอาแบบนี่เลย อันไหนดีวะไม่เอาขึ้นวารีอะไรระเบิดอันเนี้ยเอาแบบนี้แหละเซตที่มันให้มาแบบนี้แหละ แบบสุดท้ายสู้กับใครดีวะเนี่ย มาดาระไม่ได้วะมาดาระเอาเปล่าวะ <coughs> นี่เลยไอตัวนี้นี่เลยโอบิโตโทบิโทบิ <coughs> นะยังเก่ง โฮคิโฮชิงาคิคิซาเมะเนี่ยเห็นหน้ามันคนแรกเลยนะ ที่รู้ว่ามันเป็นใครมั้ง อันนี้เลย สู้ตรงไหนดีนี่เลย หุบเขาอุ่นไรนั่นเองหุบเขาอุ่นไร นี่เลย เลยรอบนี้นะบอกเลยแตกต่างกว่าเมื่อกี้อีกนะ มา เป็นไงครับมาอันติ เจอฉลามถ้ากดชาร์จมันจะมีฉลามตั้ง3ตัวดูดิ โดนอยู่อะเฮ้ย อ่ะอันติโดนแบบวะ โอ้โหได้ยี่ซี โอ้ ผมว่าเจ๋งดีนะพลังไฟของไอตัวเนี้ยของไอ้นะโทบี้เนี่ยโอบิโตะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นไฟแบบพายุหมุน มาตี combo ตี combo ตี combo จะกาดจะหมดแล้วมา มา ulti โดนที โดนลุกมาปุ๊บโดนปั๊บในจังหวะนี้กระถาน้ำกระสุนฉลามยักษ์ เห็นไหมผมว่าแตกต่างกว่า ulti เมื่อกี้อีก ulti เมื่อกี้มันต้องอยู่ในระยะใกล้ไงมา เพราะว่าคู่ต่อสู้มันหลบได้ง่ายนะเว้ย โอ้โห ไฟลวกเลย ตายแล้วเห็นไหม ตึงจัดตึงจัด อยู่กลุ่มแสงอุตสานี่แม่งเรื่องความไว้ใจ นี่แม่งให้ใครไม่ได้จริงๆไว้ใจใครไม่ได้จริงๆจังหวะนี้ บางฝ่ายก็จะรอบฆ่าเหมือนกันนะครับ มา ปิวไปไกลเห็นไหมเข่าอุ่นไลนี่มันเจ๋งอย่างเวลาตกลงไปอ่ะนอกสนามมันทำให้เลือดลดมากกว่าเดิมนะ โอ้โหเจอมาเล่นอีกแล้ว มุกเดิมๆก็แค่กันๆน่ะนะ จังหวะนี้เจอไปแล้วเจอไปแล้วปุ้ม โดนที โดนเลย ดาบของไอ้เจ้าอะไรนะไอ้ฉลามเนี่ยมันเอาไว้แบบว่าทำให้คู่ต่อสู้แบบ แผลมีรอยร่องรอยนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่แบบใช้ให้แบบ อะไรวะฟันแบบว่า ให้เลือดสาดอะไรประมาณนี้แบบว่าให้มีรอยบาดแผล มันเป็นหยึกหยักอะไรง่ายๆครับนี่เลยก็18นะฮะ18 นาทีแล้วก็ประมาณนี้ในการเล่นเจ้า คิซาเมะนั่นเอง นี่โฮชิงาคิคิซาเมะใช่เปล่าวะ <coughs> โอเคในวันนี้ก็คงมีเท่านี้กับการเล่นเกมนารูโตะนินไม่ใช่ NARUTO SHIPPUDEN Ultimate Ninja Storm 4นั่นเองวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าอาจจะเล่นไอ้พวกนารูโตะร่างพวกนี้แล้วก็ได้ยังไม่แน่เมื่อถึงเวลาแล้วค่อยเจอกันใหม่